สองสามสี่ห้าอ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมน่าจะได้เวลาแล้วล่ะนะห้าวิ คราวนี้มาตัวต่อละต่อมาเลยสำหรับไพโลเซียนา Battle Wizard ไปแล้วแม่งนานชิบหายห้าสิบนาเกือบห้าสิบนาที คราวนี้ไพโลจะสั้นกว่าเยอะ เพราะว่าตูไม่ต้องอธิบายอาวุธเยอะแยะ อย่าดูอาวุธไปดู Battle Wizard แล้วไปดูให้จบด้วย <laughs> ไปดูทะเลเวลสิบให้จบด้วย จะได้รู้ว่าอาวุธอะไรใช้ยังไงขี้เกียจย้อนนะไพโลคือตัวอะไรไพโลมันคือตัวละครที่พลิ้วมีความพลิ้วระดับหนึ่งมีความมีการเอาตัวรอดต่ำบอกนะมันพลิ้วเพราะคนเล่นกับ talent บางอันมันทำให้มันพลิ้วแต่ความสามารถในการเอาตัวรอดจริงๆมันไม่ได้สูงมาก มันเป็นตัวละครที่ใช้ฝีมือเล่นเยอะ บอกเลยเยอะ เยอะแบบเยอะ โอกาสเล่นตัวนี้แล้วตายบ่อยมากเยอะค่อนข้างสูงบอกก่อนนะไม่แนะนำผู้เล่นใหม่เปิดมาเฮ้ยคราวนี้กูอยากเล่น melee เป็นเล่น เล้งนิ่งเด้งแม่นๆนิ่งๆเล่นได้โอเค ตัวเนี้ยมันดียังไงเริ่มเลยตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวที่เก่งเรื่องคิโอกาสติดคิมันสูงมากเก่งคิชิบหายแต่เสือกใช้ ki power ไม่คุ้ม กูพูดนำไว้ล่องนำล่องไว้เลยตัวนี้มันเก่งจริงแต่ใช้ ki power ได้ไม่คุ้มค่า เพราะว่าโอกาสติดคีมันสุ่มหนึ่ง ต่อให้มันสุ่มที หลายๆครั้งที่ตัวลองลองใช้ ki power แบบเต็มที่เลยนะ ไอ้ดอกติดคีเสือกเป็นดอกตอนท้ายมันจะตายแล้วติดคีตอนจะตายติดคีจนจะตายติดคีจนจะตายกูใช้ธรรมดาไม่ก็ติดคีก่อนหน้านั้นกับคีก่อนติดที่หลังไม่ก็ damage พอๆกันตีพอๆกันเลย รู้สึกว่า ki power ใช้กับคานี้ไม่ไม่ค่อยช่วยชีวิตเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยกูใช้เขาไม่ช่วยเลยดีกว่า แต่คีโอกาสติดอะไร ki power นะอันนี้บอกน้ำร่องเลย คราวนี้เรื่องเรื่อง skill ความสามารถมันอ่าสำหรับแพสไอ ulti เนี่ยกูเรียกอันรวมหมดไรสัตว์ ulti ulti ตัวนี้ขอบอกก่อนนะหนึ่งไอ ulti ที่โง่ที่สุดในเกม กูก็ ตอนแรกไม่อยากจะบอกว่ามันแย่นะแต่มันก็แย่จริงๆเว้ย ulti ของมันคือการปล่อยลูกบอลหัวกะโหลกโง่ๆลอยไปปี๊ด damage ดูแรง <coughs> damage ดูแรงมาก โดนขู่ Chaos Warrior ทีเดียวไม่ตายเลยเจน คาตายจะอย่าหวังเลยต่อให้ติดคียังไม่ตายแล้วมั้งเย็ดเป็ด รู้สึกว่าถ้าจะโดน Chaos Warrior ตายต้องเป็นโดนแบบโดนทันทีและกลางกระบาลติดติดคีซึ่งอย่างที่เห็นแอนิเมชันเมื่อกี้ <coughs> ulti มันจะตามมันจะตามประมาณตัวสองตัวถ้าเป็นเกาะปั๊บหยุดทันทีรู้สึกจะหยุดทันทีเป็นตอนเกาะถ้าติดคีอาจจะโดน Storm Vermin ได้สักสองตัวไม่เกินสาม แต่ถ้าเป็น Chaos Warrior หยุดทันทีเป็น Mauler หยุดทันทีเพราะ Mauler แม่งแข็งไม่เข้าใจเหมือนกันมันไม่ได้แข็งหรอก Mauler หัวมันแข็ง หัวมันอ่ะลด damage ไปเยอะมากบางทีอัดเคียวไอ้ Mauler ยังไม่ตายเลยมั้ง ulti แม่งอ่ะ คาตาไม่ตาย confirm Legend ตายไหมกูจำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจ เพราะว่าตัวเล่นสายคีเฮ้อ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  อ่ะต่อมา passive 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 โอกาสติดคริบวกสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน overcharge ของเรา ยิ่ง overcharge สูง ให้ดู buff ที่สองนะ buff ที่สองให้เลขสามนะ เนี่ย พออยู่เกือบเกือบช่องสามอ่ะ จะได้ขั้นห้า ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อขั้น ตามนั้น โอกาสที่สูงสุดฟรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นดาวเป็นของที่ดีมากอันหนึ่ง โอกาสที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำ buff มันมี buff อะไรหลายอย่างให้มันเล่นเวอร์เวอร์วังๆได้อยู่เหมือนกันนะส่วนคันนี้ passive ที่เหลือ ยิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเถอะของเถอะไม่ไรของของเถอะไม่เลยชิบหาย ของเสริมแถม สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันเนี้ยของดีอ่าถ้าจำที่พูดเกี่ยวกับเรื่องไอ้ overcharge ได้ overcharge ถ้าอยู่หลอดสามจะช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง จะตีช้าลงบล็อกช้าลง dodge ช้าลง dodge ไม่ออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย ลดลง ไอ้เช่นี่ กูไม่ลดค่ะ กูไม่ slow กูไม่อืด ร้อนก็ร้อน กูไม่แคร์ อันนี้คือ Voland Doctrine แบบว่าตูไม่แคร์กูจะ กูจะพิ้วอะกูจะพิ้วต่อ เพราะว่าอย่าลืมนะ ตัวมันต้อง overcharge สูง พอตัวมันอะมันบังคับ overcharge สูงอะไอถ้ามันติด slow จาก overcharge มันค่อนข้างแย่ ซึ่ง patch เก่ามันเป็นอย่างนั้น มันต้องนั่งอัพ skill ไอ้เคี้ยนี่มา skill อื่นไม่เลยใช้ไม่ได้ คราวเนี้ยเวลยี่สิบห้ากูใช้ได้ตามสบาย ได้ตามสบายมากกว่าเดิมเยอะ อ่า ต่ออันสุดท้ายเอาไอ้วันวันวิทอาคีอาชีแอคชีไอเนี่ย หลอด overcharge กว้างขึ้น ก็คือใช้เวทได้เยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าคลาสนี้ถ้าดูแล้วมันดูเหมือนเป็นคลาสที่เป็นนักเวทที่ดีกว่าคลาสหนึ่งถูกป่ะ ตามลำตาม paper แล้วดู กูบอกเลยว่าคลาสหนึ่งมันบึ้มทีแล้วตายไอ้เช่นนี่คือกูต้องนั่งสแปมอยู่ไง ไอ้คลาสที่นี่มันก็เลยโดนแพ้คลาสหนึ่งอยู่ดี ถ้าเรื่องการยิงอะนะ เล็งกันเนาะ <coughs> คราวนี้มาดู talent เลยเวลห้ามีตีโดน ตีตาย ออร่า เหมือนเดิม ในอาวุธตีโดนใช้อะไรได้บ้าง มีด อันนี้โคบิวอ่ะ ใช้ตีตายใช้เงี้ย โคบิวใช้ตีตาย มีดใช้ตีโดน อย่าเอาตีตายมานะ บ่อยมากที่เอาตีตายมาแล้วแม่งเสือก โดนเลือดออกตาย ติดไฟไม่ตาย เพราะไอ้มีดอ่ะ มีทั้งติดไฟและติดเลือดออกสองอัน เคียว เคียวใช้ได้ทั้งคู่ไหม ใช้ได้ทั้งคู่ แต่แนะนำไปทางตีตายดีกว่า เพราะมันติดคีเพราะมันติดคีไอ้คีนี้ก็ฟาดแรงอยู่นะ แรงมากด้วยใช้ได้ใช้ได้ดาบไฟไม่แนะนำหยิบแม่งมาใช้ ใช้คำนี้ว่าไม่แนะนำหยิบแม่งมาใช้ในกรณีอะไรก็ตาม นอกจากจะเอาไปสายหลังแล้วเหมือนจะข่วนให้มันกระเด็นไกลๆเฉยๆ พอเลือดก็น้อยเลือดก็ขึ้นไม่เยอะ ขึ้นช้า ตีไม่ตาตีตายก็ไม่ได้ ตีโดนไม่ก็เลือดช้าชิบหาย ไม่แนะนำ ไม่แนะนำอย่างยิ่งในการเอาดาบไฟไปเล่น เหมือนที่ตูเคยด่ามันว่ากูหาประโยชน์แม่งจริงๆไม่เจอเลยในการบู๊ปกติเนี่ย ลูกตุ่ม meta ครับ ลูกตุ่ม meta meta จัดๆเลย ใช้จะตีโดนจะตีตายได้ทั้งคู่ อยู่ที่ว่าเราลัดไหม ถ้าเรา roam รู้สึกว่าเราพลิ้วพอเก่งพอลัสทัน และเพื่อนไม่ลัดเราแน่ๆ ก็หยิบตีตายได้ work เหมือนกัน Mage Mage ใช้คลาสนี้พอได้ เรื่อง Attack Speed มันกำลังดี แต่ก็เสียคือ damage มันจะเหลือปริ่มๆ ให้ได้เพื่อนแม่งมันแหลมลัดบ่อยมาก บ่อยแบบบ่อยจริงๆ ดังนั้น ถ้าจะเล่นก็คิดดีๆ เรื่องตีตาย แต่ว่าตีตายมันคุ้ม ตีตายเลือดคุ้มเพราะ damage มันแรงอยู่ แต่มันไม่รู้จะทำไมแม่งจะเหลือเศษทำเชี่ยอะไรวะ ตีโดนก็ได้ตีตายก็ได้มีปัญหา ดาบตีโดน ดาบตีโดนเล่นง่ายกว่าเยอะเลย และตีมันดาบมันเร็ว ตีโดนได้เยอะด้วย จบแล้วสำหรับทาเลเวลห้า อันนี้สั้นหน่อย คราวนี้เวลสิบ เวลสิบจะมีสามอย่างเนาะ อันแรกคือ Ride with the Wind ไล Ride the Fire Wind นี่หว่า ไอ้เหี้ยเนี่ยมันกวนส้นตีน กูจะหยิบและให้เห็นภาพ เห็นซ้ายล่างนะ ทุกๆหนึ่งวิ buff นี้จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหน่วย ขึ้นมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง buff มันทำอะไรได้บ้าง มันทำให้เรายิงแรงขึ้น power ของอาวุธระยะไกลเราแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนเลข สิบห้าก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า สูงสุดที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ป่าวะ รู้สึกอันใหม่มันเป็น ยี่สิบห้า ป่ะ ใช่ มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเมื่อ stack มันขึ้น หนึ่ง ยัน ยี่สิบห้า มันก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า ไปเหลือ หนึ่ง เอ้ย ยี่สิบห้า ไปเหลือ ศูนย์ แล้วก็ไป ศูนย์ ยี่สิบห้า ก็คือเลขมันจะขึ้นอย่างเงี้ย สุ่มดวงชิบหาย แต่ถ้าเล่นเล่นสายระยะไกล มันเป็นอันเดียวที่บวก damage ก็นับว่าใช้ได้ วิธีบิวตัวนี้มันจะมีสองบิวเลย ระหว่างเล่นสายไฮบริดก็คือสายบูน่า สอง สายหลัง มันมีทั้งสองสายใช้ได้ทั้งคู่ด้วยและใช้ได้ดีด้วย อันต่อมา ถ้าเล่นสายหลังแนะนำหยิบ Ride Fire Wind มา บอกไว้ก่อน คราวนี้อันต่ออันกลาง Martial Study แรงเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์ตีเร็วใช้คาถายิงเร็วขึ้น Beam Staff ใช้อันนี้ได้ก็ดี Beam Staff ใช้นี้ใช้คำว่าดีมากด้วยซ้ำ เพราะว่ามันจี่รัวๆจี่มันเร็วขึ้นด้วยไง แต่ว่าถ้าถือธรรมดาอันเนี้ยคือ choice ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคนที่อยากเล่นสายกลางๆ ไม่ได้อยากไปไม่ไม่อยากไประยะไกลจ๋าๆหรือว่าสุ่มดวงกับระยะไกล อันนี้คือทำให้เอาตัวรอดได้ง่ายขึ้น เยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้น้อย เรายังยัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ในอาวุธเลย อันนี้ก็ choice ที่ดีที่สุดในการเล่นแบบปลอดภัยที่สุด คราวนี้สุดท้าย Spirit Casting โอกาสติดคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดจะเขียวจะขาวรวมเขียวขาวรวมกันได้เลยไม่มีปัญหา เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เราสามารถมีได้ตอนนั้น เช่นเก็บกิมเหลือเลือด สี่สิบ หน่วยก็มีเลือดประมาณ สามสิบหกเลย สามสิบหก ขึ้นมาก็ได้โอกาสติดคีสิบเปอร์แล้ว อันเนี้ยไม่แนะนำให้หยิบที่สุดด้วยสาเหตุที่ว่า มันเสี่ยง มันเสี่ยงมาก ที่จะเสีย แต่ถ้าถามว่าหยิบมาแล้วใช้แล้วมัน work ไหม มัน work เว้ย แต่ข้อเสียก็แค่ อย่าเลือดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ต่ำเกิน แปดสิบ ก็หาวิธีปั๊มเอา และโอกาสติดคีเกินมาแค่ สามสิบ พูดตรงๆนะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกูหยิบคีแบบเลปตินมาทำไมก็ไม่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คุ้มแล้ว มันก็เยอะแล้ว ไม่ต้องเอาเพิ่มไป ห้าสิบ บอกกันนะ ถ้าใช้ตัวนี้เพิ่มมันจะได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคีก็นับว่าสูง มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าเล่นสายบิวที่ตัวเล่นบิวตามนี้เลยนะ คุณใช้ ไอ้แค่นี้บอกไว้ก่อนเลย ไอ้แค่นี้คีแล้วมัน cooldown ฟรี ก็ spam ulti เล่น เย่ แค่นั้นแหละ เออลืมพูด ulti มันทำศัตรูเซได้ด้วยนะ ทำบอสเซได้ ทำบอสเซได้ ดีตัวนี้นิดนึง ช่วยเพื่อนได้หน่อย ลืมพูดไปเลย เวทสิบก็ประมาณนี้แหละ ระหว่างสามอันนี้เอาไหนดีสุด อันกลาง อันซ้าย อันกลาง ส่วนอันซ้ายกับอันขวาอยู่ที่ว่าเราบิวอะไร คราวนี้เวลสิบห้า เวลสิบห้า อยู่ที่ว่าเราเลย มันจะใช้ Smiter ก็ได้เว้ย จะใช้ Enhance Power ก็ได้ Mainstay ไม่ค่อยแนะนำ อันนี้อยู่ที่อาวุธ แต่ถ้าอยากได้ balance balance เพราะว่าคาร์เนี้ยมันค่อนข้าง hybrid hybrid จ๋าๆด้วย ตัวใช้ Enhance Power เพราะว่าบวกทั้งสองอย่าง แล้วถ้าเล่นอย่างมีดอย่างเงี้ย Enhance Power รู้สึกจะบวกทำให้ตีพวก Stalwart Minse ได้ด้วย มีดนะ อันนี้ที่สุดสาเหตุที่สุดใช้นะ อยากได้แรง อยากได้อาวุธประชิดแรงใช้ Smiter อยากได้โดยรวมแรงใช้ Enhance คราวนี้เวลยี่สิบ เวลยี่สิบ อันเนี้ย แปลกนิดนึง <laughs> มันไม่ค่อยเกี่ยวกับ overcharge มากเท่าไหร่ ไม่ค่อยเกี่ยวกับไอตัว passive หลัก ก็อันแรกก็เมื่อฆ่า special ตาย เราฆ่า จะฆ่าด้วยอะไรก็เถอะ หลอด overcharge ไม่ขึ้น สิบสอง วิ หลอด overcharge ไม่ขึ้นก็คือไลเวทได้ไม่อัน สิบสอง วินั่นแหละ มีข้อดีและมีข้อเสีย ข้อดีคือไลเวทไม่อัน ยิงไปเลย อันนี้สำหรับคนสายอยากยิง อยากยิงกูหยิบ เนี่ยนะ อยากยิงกูหยิบได้ไม่มีปัญหา แต่ค่า special ให้ทันด้วยนะ ก็ที่เคยเล่นนะ เอานี้มาตั้มฆ่า assassin ไม่พี่พุ่งมา แล้วฮอตมาใช่ป่ะ หยิบ beam มา shotgun ตำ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 จนไม่ไม่เหลือเหี้ยเลยเลยเว้ย มันก็ใช้อย่างนี้ได้ก็ปั่นอยู่ เล่นสายด้านหน้าก็พอถูถ่ายเว้ย แต่ถ้าเล่นสายไกลหน่อยมันจะคุ้มกว่าหน่อย คุ้มคุ้มกว่าเลยแหละ ข้อเสียก็คือโอกาสติดคีมันจะลงเรื่อยๆไง เวลา overcharge สูงแล้วอะมันก็จะลดลงเรื่อยๆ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 แล้วเราไม่มีวิธีการปั๊มมันขึ้นระหว่าง สิบสอง วินี้ ต่อมาไอ้ยี่สิบอันกลาง Critical Overcharge Overcharge อยู่ช่องแดงถ้าตูจำไม่ผิด แล้วดูกว่ามันจะขึ้นช่องแดงเนี่ยเนี่ยอ๋อเนี่ยเกือบช่องแดงเนี่ยไอช่องเนี้ยอยู่ต้องอยู่ประมาณเนี้ย เอ่อเล้งแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูแย่เนาะแม่งเสี่ยงตายมากมึง แม่งโคตรจะเสี่ยงแบบเสี่ยงตายชิบหายเลย ไม่ค่อยแนะนำนะแต่มันจะมีบิวหนึ่งที่แนะนำที่ถ้าจะใช้ใช้อันนี้ได้ใช้ได้ดีด้วย ก็คือ talent เวลสามสิบอันนี้ พูดนำร่องไว้ก่อน จะได้รู้ว่าตูต้องไปดูยันจบนะไม่งั้นกูไปซ้ายต่อ <laughs> อันนี้ก็แรงขึ้นตามนั้นแหละชื่อมันตรงๆไม่มีอะไรหรอกอ่ะสุดท้าย One with the Flame ไอ passive เนี้ยตามมันมีกี่ stack ใช่ป่ะ มันมีห้า stack ถูกไหมไอชิ้นนี้ก็ห้า stack stack เดียวกันเด้เลย ทุก stack ที่มันให้ ตีเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ห้าขั้นก็สิบเปอร์ นิ่มๆง่ายๆก็ มันทำให้คลาสนี้ melee พลิ้วกว่าเดิมพลิ้วแล้วพลิ้วกว่าเดิมอีกยิงเร็วแล้วยิงเร็วกว่าเดิมอีก ถ้าเล่นอันเนี้ยบีมใช้อันเนี้ยคู่เนี้ยค่อนข้างสบายใจขึ้นเยอะเลยยิงเร็ว ยิงเร็วยิงทันทีพวก special ผมมาหันไปหนึ่งสองปัง ก็ติดแล้วอ่ะมันก็ติดขั้นไม่ขั้น ขั้นสี่ได้แล้วมั้ง ไอ ความแรงอ่ะ ก็แรงชิบหายละ เวลยี่สิบแนะนำอันไหนสุด balance สุดเล่นง่ายสุดใช้อันขวา One with the Flame ถ้าอยากเล่นสายเล้งเป็นหลักยิงเป็นหลักก็ใช้อันซ้าย ส่วนถ้าเน้นบิวบางบิวก็ อันกลางคู่กับไอ้ Dissipate Lactus เนี่ย คราวนี้ว่ายี่สิบห้า <coughs> คันคอชิบหายเลย เออเป็นไงเสียงสวรรค์ <laughs> อ้าว Soul Siphon Soul Siphon เมื่อเราฆ่าศัตรูที่เป็น elite หรือ special ตายอึดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ ติดสามขั้นแม่งเสือกไม่เขียนติดสามขั้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ถ้าอยากปลอดภัยเอาชิ้นนี้ดีสุด อยากเสียเลือดน้อยอันนี้ดีสุด เน้นนะ แนวป้องกันตัวเองอันเนี้ยไม่มีอย่างอื่นดีเท่านี้แล้ว คราวนี้อัตมาอันกลาง Flame Strike ทู ติลาเก้เป็นไงอ่านได้เหี้ยมาก ไอ้ชิ้นเนี่ยดูงงนิดนึงแต่ความหมายมันคือ เซียน่ากดเว้นปฏิเสียเลือดเยอะเสียเลือดนิดเสียเลือดประมาณสิบกว่าหน่วยสิบกว่าหน่วยอะไรเงี้ยไอ้ชิ้นเนี่ยเสียประมาณหน่วยสองหน่วยอ่ะ ก็คือ เว้นเสียเลือดน้อยลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ใกล้ หนึ่งตัวทำให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปเรื่อยๆ จนศูนย์ อันเนี้ยสำหรับคนสายระยะไกลที่มีคนบูหน้าที่ดี จะดีมากอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอยู่ห่างๆแล้วก็นั่งไล่คอนแฟกไปไล่เวทอื่นไปตั้มตั้มไม่ต้องแคร์ อืมอยู่ชีวิตโคตร happy อ่ะเคยลองเล่นอ่ะ happy ชิบหายเลยไม่ต้องกลัวเหี้ยอะไรเลยกลัวอย่างเดียวกลัวแม่งกลัวเพื่อนแม่งหนีมาหาเราแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย buff หายแค่นั้นนะ ของแม่งดีแต่เน้นนะ เองต้องเล่นระยะไกลนะจ๊ะเป็นหลักถ้าเองคิดจะเล่น melee เป็นหลักเอามาไปก็ไม่ได้ช่วยชีวิตเหี้ยอะไรเลย ถ้าจะเล่นสายไฮบริดไม่ได้ใช้ จะเล่นสายไกลเป็นหลักแบบกูจะไกลอ่ะกูจะเล่นยิงไกลเป็นหลักเลยอ่ะเขาหยิบ อันสุดท้าย Freeze Frame ติดคิเดินเร็วขึ้นห้าเปอร์ สิบวิติดได้สามขั้นทำไอตัวใช้อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยดีที่สุดสำหรับสายไฮบริด ที่เราไม่ได้อยากป้องไม่ได้อยากอึดขึ้น ถ้าไม่ได้แคร์เรื่องอึดขึ้น ไอเช่นนี้ดีสุด อันนี้ปลอดภัยแต่อันนี้คือบูได้เสถียรสุดบูแบบบูเรื่อยๆปั๊ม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 วิ่งไปใส่ยัดอะไรเงี้ย Freeze Frame ดีมาก move speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้น้อยทำหนีส้นตีนทำวิ่งไปยัดทำหลบอะไรได้เยอะมาก ยี่สิบห้าตามนี้แหละถ้าถามว่าส่วนตัวชอบอะไรสุด Freeze Flame อันดับหนึ่ง Flame Strike อันนี้อันดับสอง Soul Siphon อันดับสามเพราะว่าตูไม่ได้เน้นสายปลอดภัย ตัวเล่นไปเยอะแล้วไงก็เลยไม่แคร์ปลอดภัยใครใช้ไม่ยุ่ง <laughs> คราวนี้เรียกว่าสามสิบเรียกว่าสามสิบเรียกว่าสามสิบทั้งสามอย่างแม่งดีกันคนละแบบเว้ย แต่อันที่ห่วยที่สุดเสือกเป็นอันที่กูชอบ ท่านขอเริ่มจากอันที่ห่วยสุดแล้วกัน ก็คือ Blazing Echo ติดคีแล้ว ulti ติดคี cooldown ฟรี ulti ได้อีกรอบ สาเหตุที่มันห่วยคือมึงต้องนั่งสุ่มคี มึงต้องนั่งบิวของเพื่อจะเล่นแม่งเนี่ยนะ มึงเยอะมึงเยอะ แต่ติดคีแล้วมันปั่นดีอ่ะลองคิดสภาพว่าเฮ้ยบอสมาแล้วติบอสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ฮะ <laughs> ไม่หมดอีกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยแม่งปั่นชิบหายเลย แต่มันก็แต่จริงก็เผื่อแจ็คพอตถ้าสมมติว่าจังหวะมันก็เหมือนจังหวะ burst บอสได้สั้นๆสักเล็กน้อยถ้ามีถ้ามันติดอะ แต่มันพึ่งดวงไงพึ่งดวงส่วนตัวจะเล่นบิวนี้ว่าบิวคาสิโนนะจ๊ะ เดี๋ยวก็โอกาสติดคีโดยรวมมันประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเล่นบิวแบบนี้นะและมีเพื่อนเล่นนะ ขอให้เพื่อนเป็น Witch Hunter กัปตัน ขอให้เพื่อนเป็น Huntsman Huntsman อยู่ใกล้ๆจากห้าสิบบวกห้าเปิดเป็นห้าสิบห้า Witch Hunter กัปตันตอนกด ulti บวกยี่สิบห้าเป็นห้า หก เจ็ด แปดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามันใช้เวลยี่สิบ ค่า elite ตายหรือตัวที่โดน tag ตายได้บวกอีกห้า ก็แปดสิบห้าป่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะไม่ติดขี้เหรอ ตามนั้นแหละ และถ้าไม่มี buff หรือว่าอยู่ใน Chaos West อะ Blazing Echo บอกก่อนนะ Blazing Echo เป็นหนึ่งในอันที่โหดสลัดถ้าอยู่ใน Chaos West เพราะเรา spam ulti ได้ ถ้าเราแจ็คพอตได้พวกอะไรติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์มาปั๊บแม่ก็เดินไปอะอปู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  หายหมดเลย easy บานนั้น คราวนี้อันที่ดีที่เป็น ดีสองอันมันดีคนละเรื่องละอันนี้อธิบายไม่ได้มีอันไหนแย่กว่ากัน ตามใจชอบนะ ขอพูดเรื่อง Bonded Flame ก่อนเพราะอันนี้เป็นอันที่ดาดที่สุดแต่ดีก็คือ ulti ปั๊บได้เลือดคืนสามสิบห้าหน่วยเลือดชั่วคราว อย่างที่เห็นตัวนี้มันมีตีโดนกับตีตายการได้เลือดชั่วคราวมันไม่ได้ง่ายมากเราต้องวิ่งยัด ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไอ้เหี้ยแม่งเสี่ยงมากเสี่ยงเกินไปแล้วเลือดก็ต่ำได้เลือดฟรีจากสามสิบห้านี้ก็ไม่ได้เป็น choice ที่แย่นะ เลือดฟรีสามสิบห้าหน่วยเนี่ยทำให้เรากดเว้นได้ด้วย แล้วเสริมความมั่นใจ เสริมความมั่นใจอันนี้กูใช้จริงๆว่าเวลาเล่นมันจริงนะเราคิดว่าเลือดต่ำแล้วมันจะเกร็ง บางคนมันจะเกร็งบอกฮี อันนี้มันคือจะ happy ขึ้นนะโอเคมีเลือดพอก้าวยัดบ้างอะไรแบบนี้ Bonded Flame ส่วนตัวบอกเลยนะดีสุดแล้ว ดีสุดในการเอาตัวรอดแต่ อันที่ปั่นสัสๆและแม่งก็ดีเหี้ยๆเหมือนกันก็คืออันนี้ครับ Dissipating Lectus ถ้าใช้คู่กับตัวนี้ ไอตัวนี้บอกว่า over charge เร็วขึ้นเอ้ยชาร์จเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าว ulti ชาร์จเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองวิ ว้าว ก็แค่นั้นเปล่าก็ต้องเว้นเปล่า คุณไม่มีทางระเบิดตัวเองเป็นเวลาสิบสองวิด้วยเช่นกัน ไม่มีทางระเบิดตัวเองไม่มีทางระเบิดตัวเองก็ลองดูเอานะครับ ข้อเสียเดียวเลยสำหรับ talent นี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มึงจะระเบิดตัวเองอย่างน้อยสองรอบ <laughs> เพราะเพลินเอี้ย แม่งโคตรเพลินเลยมันคือตำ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 แล้วอยู่ดีเอ้าหมดแล้วเหรอเอ้าไอ้เหี้ยตูม ตามนั้นแหละ อันนี้เหมาะกับอะไรถ้าคุณเล่นสายระยะไกลเน้นระยะไกลเป็นหลักคือหยิบอย่างเงี้ย หยิบอย่างเงี้ยไอ้เช่นนี้มาเลยไอ้เช่นนี้มาเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ต่อให้เล่นสาย melee อย่างเงี้ยใช้นี่ใช้ได้ไหมก็ได้ก็เหมือนประมาณว่า กูเอา ulti มาเพื่อเปิดโหมด มันเหรอเฮ้ยกูเข้าโหมดคนบ้าโว้ยค่อยเล่นโหมดคนบ้าก็ได้มันก็มีปัญหาใช้ได้ แต่ว่าที่พูดมาถึงไอ on the precipice precipice เนี่ย precipice อะไรเนี่ย มันแค่ buff คู่กันได้เฉยๆอยากได้แรงขั้นสุดก็คือใช้วิธีนี้เอา แต่ถ้าไม่ได้แคร์ ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ ตามนั้น Pyro ก็น่าจะจบแล้ว เรื่องคาถาอาวุธ Pyro หลักๆมีแค่ melee อาวุธและกายไม่ใช้ได้หมดเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าถามว่าอันไหนที่ส่วนตัวชอบสุดสำหรับเล่นไฮบริดเล่น hybrid beam คืออันที่คือ choice ที่ตอบโจทย์ที่สุด ตอบโจทย์มาก Bolt Staff อะมันจะช้ามันไม่มีอะไรที่บอกชาร์จเร็วขึ้น นอกจาก talent ไอ ulti นั่นอะ ulti แล้วมัน ชาร์จเร็วขึ้นห้าสิบเปอร์ส่วนตัวอันนั้นมาก็เหมือนจะดีนะ แต่มันต้องเล็งแม่นกูไม่กูไม่ใช่คนเล็งแม่น ถ้าไอคาถาไออันเนี้ยที่มันใช้แล้วตัวว่า work ดีมากแล้วดีมากเล่นง่ายแล้ว work ก็จะมี อ่า Conflagrate Conflagrate ได้ Conflagrate ถึง damage มันเบา แต่มันคือเซปั๊มคือจับยัดเซจนแม่งตายอ่ะสิบสองวิคือเซจนตายอ่ะ แล้วก็ damage ติดไฟเผาอีกติดไฟเผาเล็กๆน้อยๆแต่แม่งบึ้มก็ไม่ได้เบาอ่ะ หรือ Chorus Chorus นี่คือแบบ นรกอ่ะ นรกโลกันอ่ะ ก็ลองอ่ะให้สภาพนะสองอันนี้คือจะเอาให้เหมือนจริงนะเวลาเล่นเอ้ย หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม นรกโลกันดีไหมล่ะ ส่วนคาถาอื่นข้อจริงโครัสนี่คือไม่ใช้นี้ก็ได้นะใช้อย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาโครัสใช้อะไรก็ได้ไม่มีปัญหาโครัสเป็นคาถาที่มันดีด้วยตัวมันอยู่แล้ว โกงด้วยตัวมันอยู่แล้วกูใช้คำนี้ดีกว่า Fireball ก็ใช้ได้ มันก็จะชาร์จต่ำต่ำต่ำเอาให้เห็นภาพเลยจะได้ไม่ต้องไปตั้ง test เยอะ <coughs> โครัสนะ เออลืมพูดลืมพูดลืมพูด อันนี้เรื่อง talent มันหมดแล้วแต่ขอพูดเสริม อาวุธประชิดอะใส่ Swift Slay เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันจะตีเร็วขึ้น ไม่ไม่แนะนำใส่ Resourceful เพราะ Resourceful คลาสนี้มันตีถี่อยู่แล้ว ก็ตีมันตีคีถี่ก็จริงอะแต่ Attack Speed ช่วยชีวิตมันได้มากกว่าเยอะ แต่คาถาจะมีจะมีเพิ่มโดยปกติอะถ้าเล่นเซียนาทุกคลาสอื่นๆทุกคลาสจะใช้แค่ Thermal Equalizer หรือถ้าเป็น beam อาจจะใช้ Barrage เพิ่ม แต่สำหรับคลาสนี้อันที่เสริมมาและดีโคตรๆจะมีอยู่สองชิ้นหนึ่งคือ Heat Sink สองคือ Hunter คาถา beam ที่กูใช้ประจำคือคาถานี้ ให้โอกาสติคิก็คือโอกาสติคิถ้า ulti มันอยู่ที่ คาถานะไม่ไม่ได้อยู่ที่อาวุธประชิดนะ โอกาสติคิของ ulti อะ Hunter ทำอะไรได้ Hunter คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราติดคีใส่ตัวอะไรบ้าง ตัวที่เป็นเกราะแบบเดียวกัน โดนคีและโดนตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ตีทุกอย่างแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเรา ก็คือเหมือนมันวิธีการ buff power ให้ตัวเนี้ยทางอ้อม ไม่ทางอ้อมอ่ะเป็นตรงๆเลยแล้ว buff มันอยู่สิบวิ buff มันไม่ได้นะไม่ได้แบบว่าไม่ได้สั้นอ่ะสิบวินี่นับว่านานก็คือ shotgun ต่ำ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  melee ต่ำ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  shotgun ต่ำต่ำต่ำ melee ต่ำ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  ก็หายทั้งกองอ่ะ easy easy ไป อันนี้ก็คือหนึ่งอันที่แนะนำเพราะกูลืมแต่จริงๆถ้าไม่ตูไม่ดูนี่กูลืมแล้วเนี่ยไม่เลยปะวะ แล้วกลับมาถึงอะไรวะ fireball เนาะเออ แต่ถ้า fireball เอาจริงๆ fireball ใช้ hunter ไปเลยก็ได้ไม่ต้องเครียด เนี่ยว่ามันช้าโอ้ยช้าจัง ดูดูมันดิกว่าจะช้าแต่ละดอก อันนี้ขนาดกูใช้ hunter เนี่ยและ hunter แม่งก็ เนี่ยเห็นนะเห็นเห็น buff hunter นะขึ้นสองอันเพราะว่าตัวเนี้ยเป็น infantry ตัวหลังเป็น armor มา ulti แล้วก็ เอ้า เอ้ากูเอ้ากูก็เอ้ากูเปลี่ยน ulti ไปตอนไหนวะ กูปล่อยแล้วกันนะกูขี้เกียจแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ส่วนคาถาที่เหลือไม่มีอะไรเยอะไอ้ที่เหลือก็ตามใจชอบก็ไปดูไอ้คลิปแล้วกันไอ้ที่บอก item trinket อะไรเงี้ย ไอ้พวก item property อะไรดูตรงนั้นเอาแต่ก็ความก็ใช้ fireball ได้นะลองใช้อยู่ปั่นเชี่ยยิงมั่วๆยิงอร่อยเหาะยิงเหาะอร่อยอ่ะแต่เพื่อนไม่อร่อยนะเพื่อนบอกไอ้คุยเรื่องยิงนั่นแหละเหี้ย หลังหลัง หลังเพื่อนจากเรื่องประมาณร้อยร้อยยี่สิบมั้งแม่งเหลือเจ็ดสิบอ่ะโดนไฟเผาอัดหลังแบบตาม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 แบบกูหยุดไม่ได้กูบ้าแล้ว อ่ะไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับยี่สิบหกนาทีปั่นๆไป สามสี่ นาทีมั่วๆไปไว้เจอกัน มีอะไรก็คอมเมนต์ทักอะไรมาเอายอดวิวให้กูด้วยเยอะๆขอบคุณครับบ๊ายบาย